สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังมาฮอดงานแล้วนะครับ แต่ว่ามาพ้อผู้ใดบุนี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว มาฮอดนี่ถามหาอันเดียวนี่แม่นแนวเดียวเลยติ
แม่นห้องน้ำค่ะ
5 บาท ผู้นี้บ่ได้ถือเงินมาจักบาท
บ่ไปถือกับโอนได้บ่วะ
โอนได้อยู่บ่ มีจัก 10 บ่ โอ้ ขอบคุณครับ
หมอลำเขาได้
แม่นหมอลำอยู่บ่นี่
หมอลำจ้า
หมอลำอยู่บ่ เอาดีๆ
หมอลำค่ะ
หมอลำติ
หมอลำค่ะ หมอลำเนี่ยมันคือสู้มันต่ออีหาทอง
มันสู้ปัดนุ่นแท้
มันคือกันจักมือได้แต่มือทวง
เออ
มึงสู่มาเบิดสู่ยาง
เอาครับ เอาท่าเต้นหมดเลยนี่
กำลังเอาลงกัน กำลังเป็นไวรัล
ไม่หรอก
อันมึงสัวเบิดสุอยางนะแหม
เออ นั่นล่ะ เห็นอยู่ เห็นเบิ่งอยู่
เออ เพิ่นว่าอั่นระวังดราม่าเด้อ ซั่นว่า ข้อยก็เลยว่า อันหนูทักไปขออนุญาตเอื้อยเพิ่นแล้ว
เอาแม่ป้า เจ้าสิอาบน้ำหรือเจ้าสิเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ให้ข้อยขี่ก่อนสักอย่าง
มันหม่องอาบน้ำบ่แม่นติ เอาตับคือสิเข้าก่อน เอาจั่งใดมาจั่งซั่น
เข้าพร้อมกันว่าซั่น
เอาไว้เครื่องหนึ่งเด้อ ออกมาสิไปต่ออีกเครื่องหนึ่ง ผู้ละเครื่อง อย่าเอาเบิดผู้เดียวเด้
เออ อาจจะขายปลาหมึก
เอาเจ้าเฮ็ดงานแล้วเหรอบ่นี่ เจ้าเฮ็ดงานแล้วเหรอบ่
ยังขายอันปลาหมึก
ไผเจ้าน่ะ
แม่น รับจ็อบอยู่
รับจ็อบปั่นปลาหมึกนี่นะ
จ้า
โอ้ เห็นผู้ชาย
กระเบื้องตาสันเนี่ย
เห็นผู้ชายบ่ได้
ปั่นปลาหมึกเด้
เห็นผู้ชายหล่อๆ บ่ได้ขาย
บ่แม่นไถนาเด้ บ่แม่นติดรถไถเด้
เบิ่งทรงคือไถนา ไถนาฮุดแท้
คือไถนาก่อนติ
ไถนาฮุด เออ ไถนาฮุดบ่ทางบ้าน
มันก็จะบ่คือกันอยู่ติ
เออ คือกันนั่นเนาะ ภาษาคล้ายๆ กัน
โอ้ย อย่ามาค่ายน้ำลายตัว
พ่วมไปนั่นก็มันก็บ่เน้อคือเจ้าไว้ซื้อนี่แหละ
อย่าจะมาค่าย บ่อยากค่ายดี
ค่ายก็บ่ได้ทีเดียวนี่คือแพงฮอดสำเนียงแท้ โอ้ สำเนียงก็แพง
ของไผของมันล่ะเนาะ
ที่อยู่อำเภอเมืองสกลนครติ
เออ ก็เบิ่งหน้า
โอ้ สาวอำเภอเมือง
ก็เบิ่งหน้าเนี่ย
เป็นคนสกลพี่น้อง คนสกล คนสกลนคร อำเภอเมือง
จ้า แต่อยู่บ้านดงซน
อำเภอ ตำบลหยัง
ตำบลดงซน
อำเภอเมือง
จ้า บ้านตำบลได้นี่
บ่ไปแล้วเลาะๆ ดงบักไฟนั่นแหม
เล่นไปฮอดพุ้น
เอา นี่ บ่ได้ใกล้
พุ้นยาคำนี่
บ่ได้ โอ้ติ
ฮาแนว
ยามเมือบ้านเขาก็ผ่านทางอันนี้
ฮอดยามไปเด้อบัดนี้
เอาเจ้าฮอดก่อนข่อยติ
เอาเข้าก่อนบ่
ให้ข่อยเข้าก่อนบ่ เอาเข้าก่อนก็ได้ซะนะ เข้าเดียว
เอาไปถ่ายน้ำ
โอ้ย
ถ่ายข้างในแหม
เข้าห้องน้ำก็สิถ่ายคลิปพร้อมติ เอาซ้ำนี่ล่ะ เข้าเดียว เข้าเดียว แป๊บเดียว ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาพ้อกันอยู่บ้านขวาว อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ระเบียบวาทะศิลป์บุญบั้งไฟ สอดแจ้งนะครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศปลอดฟ้าปลอดฝน มาให้กำลังใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาทยอยกำลังมาฮอดแล้วนะครับ วันนี้ปลอดฝนนะครับ ไม่มีฝน ท้องฟ้าแจ่มใสพร้อม หลังเวทีมาเข้าห้องน้ำ เปิดศึกแล้วเฮาก็แล้ว เข้าหลังเวทีกับบรรยากาศ การทำงานเบื้องหลัง <laughs> พี่น้องชมบรรยากาศเบื้องหลังครับ เบื้องหลังโชว์ เอาพี่น้อง ล่ำลาสำหรับคลิปนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ